ครับ ท่านผู้มีเกียรติ วันนี้ครับเราจะได้ชม เรือคู่แรก ระหว่าง
มาแล้วพี่น้องครับวัยรุ่นหมู่สี่จากจังหวัดนครศรีธรรมราชมาดัง
มาจากสงขลาอยู่ฝั่งตะวันตกลูกนี้เอาแล้วคู่นี้คู่นี้ได้ข่าวว่าไอ้เจมส์จากตรงสนามครับได้ข่าวว่าเจมส์ชุมพรกับเจมส์สงขลามาเจอกันเอาแล้วว่าไม่เอาพี่น้องเอาไว้เต็มที่มาเลยครับพี่น้อง
เอาละครับมีมาแล้วตอนนี้สีส้มเป็นยังไงสีส้มกับสีน้ำเงินสีส้มวัยรุ่นจากปากพนังเจอกับจังหวัดสงขลาเอาละครับตอนนี้จากเมืองผีเสื้อสมุทรวันนี้บอกว่าขอมาคุณชัยชนะที่นี่มีมาแล้ว
เอาแล้วไอ้บัตรไปไปลุยไปลุยไปไปลุยเราไปไปกัมพูชาลงทางมาใจหัวใจไปทั้งหมดดีมาแล้วนาทีนั้นไปแล้วนาทีมันไปมันเอาแล้วเว้ย
เอาแล้วแล้วนี่นี่นี่เดียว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 
โอเคโอเคครับโอเคโอเคโอเคแล้วก็
ว่าเป็นผู้ว่าการของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบล วันนี้ถือว่าเป็นเรือที่มันแน่ครับวันนี้ท่านผู้ว่าก็มาชมครับ ของจังหวัดตรังแน่นอน ครับ
รอสัญญาณธงจากทางคณะกรรมการนะครับเมื่อธงเขียวธงแดง
นางรำครับเรือครัวใหญ่ด้วยครับ ได้ครับ นี่แล้ว กรรมการ
ระว่างกูย่างครับอ่า
กรรมการ ผู้ทรงเกียรติไม่ไม่หัวไม่ตก
เอาแล้วแล้วแล้วตอนนี้ผู้ว่าอบตยันเสนาของจังหวัดของจังหวัด ชิงจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับตอนนี้ออกมาจากโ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 กว่ายังไงมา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 ผู้ท้าชิงวันนี้ผู้สาเดินไกลมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าต้องการชัยชนะ
โอ้
เอาละครับตอนนี้มายังไงครับขอย้ำถึงเป็นเจ้าภาพบอกว่าวันนี้นายกแพ้ไม่ได้หาในฐานะของเจ้าภาพหาพอที่จะได้ได้ไหมแต่บอกว่าใจไว้ต้องของสีบอกว่าเฮ้ยทำมาก่อนด้วยตอนนี้ได้มาแล้วได้มาแล้วกำลังจะเข้าสู่เส้นชัย
โอ้แล้วไอ้
แล้วก็นครก็คว้าธงไปได้
สรุปผลการแข่งขันคู่นี้นะครับ เป็นฝ่ายฤทธาสามารถ อำเภอปากพนังนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่ง จะต้องไปประจำการอยู่นะครับ ร่องน้ำน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นร่องน้ำด้านในซึ่งติดกับริมฝั่งนะครับ ส่วนโลดโผนจากสงขลา
น้องชายพอ มาเบามาเบา
กล้องกล้องนายกดีเบอร์เบอร์ไหนครับ เดี๋ยวผมโทรเข้าเนี่ย
แปด
สามแปด
ศูนย์สองแปดเจ็ด
ศูนย์สอง
มัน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 กินน้ำหมากัน
จะกินน้ำหมา
มันจะกินน้ำหมาเนี่ยมันจะเรือมันจะไปได้เลยว่า
โดยโดยเทคนิค ครับ
ส่วนหมาก็จ่ายใหม่เลย
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวกล้องนี้นะ
มาพร้อมเลยมาพร้อมเลยเร็ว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 
บอลเลย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
คนตรังไงมีชื่อเสียงนะช่วยโปรโมท
สตอรี่ที่พี่
เราด้วยนี่
งานนะครับดีเท่ากับกล้วยทอดของคนสร้างสวนมาก่อนโอ้มันสุด
ของเรานี่ อ๋อนี่กล้วยกล้วย
อันไหนที่ยายไม่ได้ยายเอา
ไอ้ เรือทั้งสองลำครับขึ้น ไปอยู่จุดปล่อยผลครับแหมวันนี้ก็ได้ มา ช่วย
ครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามลุกครับสองสามอีกทีครับ
มีประสบการณ์แล้วนะจากเป็นดีเจใช่ไหมปั้นตัวเองเป็นผู้จัดอันนี้มันรวยขึ้นเลย นั่นเด็ก
ลงทะเบียนก่อน
เนี่ยอาจจะต้องพากไปนะคะเกมไปนะคะต้องใช้พลังแบบเหลือเฟือจริงๆนะคะนี่ก็คือเดี๋ยวเราไปชม
นักเรียนนะครับสภาเยาวชนขององค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อก็ถือว่าเรานะครับหลังจากนั้นพอเสร็จแล้วนะครับอยากให้ท่านนั้นร่วมกันนะครับอุดหนุนสินค้า
นะคะจะมีตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะบริเวณ
มือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ครับสายนาทีธาราเทพ
ค่ะสวยงามมากๆนะคะ นี่คือความสวยงาม
แข่งขัน เรือยาวประเพณีตำบลย่านซื่อ ตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาจังหวัดหันมาสนใจ ในกิจกรรมกีฬาเรือพาย และ เพื่อสร้างความเป็นเลิศให้กับนักกีฬาเรือพายจังหวัดตรัง การส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ให้กับ และยั่งยืนอีกด้วย สำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีตำบลย่านซื่อ ตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวความร่วมมือ ร่วมใจ จากหน่วยงานทุกภาคส่วน เป็นอย่างดีในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการ จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี
ปีที่แล้วจัดอีกที่หนึ่งปีนี้ก็ได้มีโอกาสมาเปิดนะครับก็ มองว่าพื้นที่นี้ก็ก็เหมาะ อีกจุดหนึ่งนะครับก็ได้ข่าวจากท่านว่า สองวันก่อนปลาโลมาว่ายมาเล่นน้ำแถวนี้ ก็นี่คือเรื่องของความพร้อมในเรื่องของ แหล่งน้ำที่เราสามารถที่จะอย่างนี้ท่านก็อาจจะ น้ำขึ้นน้ำลงตามฤดูกาลแต่เรามีแหล่งน้ำที่เป็นคลองชลประทานนะครับของ ข้างโรงเรียนจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งนะครับสถานที่ของเราเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ สมาคมเขาเรียกกีฬาการต่อเนื่องแล้วก็ขอ เป็นกำลังใจให้นะครับในเรื่องของเราสู่กีฬาศึกษา ในส่วนของจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองก็พยายาม ส่วนหนึ่งนะครับก็จะสามารถนอกเหนือจากเป็นการส่งเสริมเรื่องประเพณีแล้วก็จะเป็นการที่จะสร้างรายได้ รู้ว่าจัดสามวันนะครับ มีการไลฟ์สดทุกวัน
ท่านขันธนาศิวกุลนะคะขอเรียนเชิญค่ะท่านนายก
สี่ สาม สอง หนึ่ง และร่วมชายด้วยกันครับและคือกิจกรรมเรือยาวประเพณี Trang Sport Series คำขอบคุณในครั้งนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
นะคะท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อทุกท่านนะคะ
และนี่คือการร่วมมือร่วมมือร่วมใจกันครับทุกภาคส่วนในครั้งนี้
ของเรานะคะจะเป็นในส่วนของผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการ
การร่วมแรงร่วมใจทุกภาคส่วนนะครับที่ทำให้การในครั้งนี้เกิด
ครับที่จะร่วมกันนะครับ
ออกแรงเดี๋ยวนี้ได้ออกแรง
ออกแรงบ่อย
ออกกำลัง
เหมือนจะ save แรงไว้นะ เราในงานนี้ครับถือว่าเป็นโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาจังหวัด
ก็ การจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีของย่านซื่อปีนี้นะครับจัดสามวันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็เป็นงบของจังหวัดที่จัดให้มีกิจกรรม ทั้งทั้งสามวันใช้เวลาถึงหกโมงเย็น วันวันที่หนึ่งจะมีแข่งขันวันที่สิบหกแข่งขันเรือประเภท เรือหัวหัวโทงพื้นบ้านที่ชาวบ้านในท้องถิ่นใช้กันอยู่ วันที่สองเป็นเรือห้าเรือยาวเล็ก ขนาดห้าฝีพาย และวันที่สามวันที่สามวันที่สิบแปดก็จัดเป็นเรือ เรือเรือยาวแปดฝีพาย ทั้งหมดมานักกีฬาแข่งขันที่มาตอนนี้คือจากหลังสวนชุมพร แล้วก็นครและก็สงขลา แปดฝีพายประมาณหกทีม มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มีเรือ ฝีพายที่เป็นตัวแทนของตำบลย่านซื่อและใกล้เคียงที่รวมตัวกันพาย จากอดีตที่เคยเป็นฝีพายที่เป็นทีมชาติแล้วก็ลูกหลานสืบสานต่อกันมาผมก็เลยจัดกิจกรรมครั้งนี้นะ ได้โดยเพื่อกระตุ้นให้ ฝีพายของตำบลย่านซื่อตื่นขึ้นมาแล้วก็จะได้มีการ สืบสานกีฬาให้เป็นตัวแทนของจังหวัดตรังให้ได้ครับ
พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันและการจัดงานเนี่ยเราจะเริ่มแข่งคู่แรกเวลา กี่โมง
เปิดเปิดสิบโมงเช้าครับ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ครับ ก็ น่าจะเป็นการชิง รอบรองชนะเลิศน่าจะเป็นบ่ายสาม แล้วคู่ชิงน่าจะสี่โมงกว่าๆถึงห้าโมงเย็นครับ
ทีนี้ท่านนายกจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาชมการแข่งขันเรือยาวที่บ้านย่านซื่อยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้นักท่องเที่ยวที่เห็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็เข้ามาพื้นที่ คือตรงนี้ก็เป็นบ้านในลุ่มหมู่ที่สามของตำบลย่านซื่ออยู่ตรงหน้าวัดย่านซื่อ พรุ่งนี้มาทำบุญ กฐินวัดย่านซื่อได้แล้วก็มาชมเรือ แปดฝีพายได้ครับ